น้ำเงี้ยวน้ำยา
สุดยอดแล้วเนี่ยตอนกลางคืนน่ะมาต้องมาที่นี่
น้ำเงี้ยวน้ำยา อยู่ตรงไหนเขาเรียกสี่แยกอะไรอ่ะปาน
แยกกำแพงดิน
สี่แยกกำแพงดิน
สี่แยกกำแพงดินนะคะ น้ำเงี้ยวน้ำยาขนมจีนสี่แยกกำแพงดินนะคะ วันนี้คุณยายพามาท่องราตรี แถวกำแพงดินนะคะ ตรงนี้นะคะ แถวกำแพงดินนะคะ เขาเรียกว่าสี่แยกกำแพงดินนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้มานานมาก ก็รู้สึกสับสนนิดๆ ก็มาย้อนรอยกันสักหน่อยนะคะ ขนมจีนสี่แยกกำแพงดินนะคะ ไอ้ปุ๊กสั่งน้ำอะไร
ผู้สั่งน้ำเงี้ยว
เออ น้ำเงี้ยว
น้ำน้ำเปล่า
เอาน้ำเงี้ยวนะคะ
น้ำเงี้ยวสองน้ำยาหนึ่ง ซุปกระดูกหนึ่ง
อ่าน้ำยา
นี่น้ำยานะคะ
โอ้แผ่น
อันนี้น้ำเงี้ยวนะคะ
โอนไปเลย
นี่น้ำเงี้ยวนะคะ อันนี้ original เลยนะคะ ถ้าใครมาแถวสี่แยกกำแพงดินนะคะ ก็มารับประทานได้เลยนะคะ <laughs> คุณยายพาลุยวันนี้อ่ะ กินได้ น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยว น่าอร่อยไหม ชามเท่าไหร่นะเนี่ย ยี่สิบบาท อ๋อ เมื่อก่อนขายกี่บาท
สิบห้า
ฮะ
เมื่อก่อนสิบห้า
สิบห้ากัน
เอาเมื่อก่อนสิบห้า ตอนนี้ยี่สิบแล้วนะคะ เพราะว่าตาม
จำไม่ได้
ตาม เอ่อ
แต่ขึ้นเบอร์นั่นน่ะไม่ได้แก
ตามราคาสภาวะเศรษฐกิจนะคะ นี่ยี่สิบบาทนะคะ แต่ผักใส่ได้เต็มที่นะคะ
เต็มที่
เห็นรู้สึกว่าแต่ข้างหลังน่าจะมีรูปดารามาเพียบเลย มีรูปดารา ที่เขามากินกันอีกเพียบ รูปดารา แม่ค้าตักเสร็จแล้วแม่ค้าก็ไปนั่งล้างจาน <laughs>
เออมันเอาอันหนังฟองให้เอาไว้
อันนี้นะ สี่แยกนั่นมาละ
เอาอ่ะ
นี่มาละ
เอาเลย
ขายดีมาก
ถ้าไม่ใช่โควิดนี่เต็มเต็ม
เออ เขาบอกว่าถ้าไม่ใช่โควิดนี้จะเยอะกว่านี้
ยังมันนั่งเลย
นี่โควิดนะคะ คนไม่ค่อยมี เนี่ยผัก ผักเราใส่ได้เต็มที่เลยนะคะ อยากจะใส่ผักอะไร กระถินสดๆเลยนะนะกระถินสดเลยนะคะนี่นะคะ
นี่หนังกองก็ยังมีอะ
ผักกระถินสดๆเลย
มันต้องตื่นแล้วกันเพราะว่าที่ปูนแปดโมงแล้ว
เออหากินยากนะผักกระถินนะแล้วก็ไข่ต้มแคบหมูก็มีนะคะผักใส่ได้เต็มที่นะคะ เห็นไหมคะตอนนี้ประชาชนเริ่มเริ่มมาแล้วเห็นไหมคะเมื่อกี้โต๊ะว่างแล้วตอนนี้มาละ มาละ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  ห้องลานปีวันนี้ขนมจีนเที่ยงคืน สี่แยก กำแพงดินนะคะ อืม อร่อยมาก แคบหมู แคบหมูไข่ต้ม ไป ผัก ผักเติมได้เต็มที่ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท ถ้วยหนึ่ง อืม